สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันพุธที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการศึกพลังใหม่นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับก็จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับช่วงแรก 2 for you นะครับแล้วก็ ช่วงที่2นะครับรับชมต่อได้ทางช่อง 5 นะครับ วันนี้มวยหลักๆก็มี 8 คู่นะครับมวยหลักๆก็มี 8 คู่ไปดูคู่มวยนะครับคู่ที่1นะครับพี่ชัยลูกบ้านใหม่นะครับเจอกับเจ้าดูลิฟ ผู้ใหญ่พรชัยท่าสารานะครับคู่นี้สู้กันพิกัด 112 นะครับเจ้าพี่ชัยเนี่ยมา 112.9 นะครับลดไป 0.9 นะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าดูลิฟนะครับดูลิฟเนี่ย มา 112.1 นะครับก็ลดไป 0.1 นะครับคู่นี้ชอบไปที่พี่ชัยนะครับพี่ชัยลูกบ้านใหม่นะครับแล้วก็คู่ที่2ครับ9ล้านสิทธิ์กำนันเน่งนะครับเจอกับเป๊ปซี่ชอเกตวีนานะครับ9ล้านเจอกับเป๊ปซี่นะครับคู่นี้สู้กัน128นะครับ9ล้านเมื่อเช้ามา 129.2 นะครับลดไป 1.2 ครับขณะที่เป๊ปซี่นะครับมา 128.9 ลดไป 0.9 นะครับคู่นี้ชอบไปที่9ล้านนะครับชอบลูกแข็งแรงลูกบูนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับคู่รองครับ โกโก้มอรัตนบัณฑิตนะครับเจอกับเพชรก้องฟ้าแม็กจันดีนะครับ คู่นี้สู้กัน117นะครับ117โกโก้มา 117.1 นะครับลดไป 0.1 โกโก้มอรัตนบัณฑิตหรือว่าเจ้าโกโก้แปะเมนบุรีนะครับก็มวยซ้ายนะครับฉายาก็ซ้ายหวานเจี๊ยบนะครับประเภทมวยซ้ายฝีมือเก่าเกมครับขณะที่เพชรก้องฟ้าเนี่ยเมื่อเช้ามา 119นะครับก็ลดไป2ปอนด์นะครับเพชรก้องฟ้าก็ประเภทมวยเข่านะครับมวยเข่าแข็งแรงนะครับสดกว่าลุ้นไปปลายนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรก้องฟ้านะครับเพชรก้องฟ้าแม็กจันดีนะครับส่วนคู่ที่4นะครับคู่เอกช่วงแรกครับบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนะครับเจอกับยอดดวงใจสจมนตรีนะครับบัวเขียวเจอกับยอดดวงใจนะครับคู่นี้ สู้กัน133ปอนด์นะครับ133ปอนด์นะครับเจ้าบัวเขียวมา 134.1 นะครับลดไป 1.1 ขณะที่คู่ชกนะครับ มา 137.2 นะครับก็ลดไป 3.2 นะครับลดไป 3.2 คู่นี้ชก133ต่อ134นะครับคู่นี้ชอบไปที่บัวเขียวนะครับนักชกจากอเมริกานะครับก็ นักชกต่างชาติก็จริงนะครับแต่ว่าแข็งแรงอาวุธเนี่ยครบเครื่องเลยนะครับครบเครื่องเลยชอบไปที่บัวเขียวนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับชอบบัวเขียวนะครับ กับ9ล้านนะครับแล้วก็พี่ชัยนะครับพี่ชัย9ล้านแล้วก็บัวเขียวนะครับส่วนช่วงที่2นะครับคู่ที่1ครับแสนเดชลูกกรมหลวงนะครับเจอกับดอกไม้แดง ไมอามี่คอนโดบางปูนะครับคู่นี้สู้กัน132ปอนด์นะครับเจ้าแสนเดชเนี่ยมาขาดนะครับมา 131.3 นะครับก็ ขาดไป 0.7 ครับขณะที่คู่ชกนะครับดอกไม้แดงนะครับมา 113.1 ลดไป 1.1 นะครับคู่นี้ชอบไปที่แสนเดชนะครับแสนเดชลูกกรมหลวงครับ ส่วนคู่ที่2นะครับเส้นชัยเมืองทองแคมปิ้งนะครับเจอกับณรงค์ฤทธิ์แดนซินเจลลี่นะครับคู่นี้สู้กัน122นะครับเส้นชัยเนี่ยมาตามพิกัดนะครับขณะที่คู่ชกนะครับณรงค์ฤทธิ์เนี่ยมา 122.7 นะครับก็ลดไป 0.7 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเส้นชัยนะครับ แล้วก็คู่ที่3นะครับนินมังกรกับตันเคนนะครับวันนี้เจอกับอัครเดชนะครับ <coughs> อัครเดชกวยบางคอแหลมนะครับเจ้านินมังกรเนี่ยมา 118.3 นะครับลดไป 3.3 คู่นี้สู้กัน 115 นะครับขณะที่อัครเดชเนี่ยมา 114.9 ก็ขาดไป 0.1 นะครับคู่นี้ชอบอัครเดชนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเมืองซับเกียรติทรงฤทธิ์ครับเจอกับสำออยน้อยแดงเขาทรายนะครับหรือว่าสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณนะครับคู่นี้สู้กัน 147 นะครับเวทใหญ่เลยนะครับ เมืองซับมา 147.2 นะครับลดไป 0.2 ขณะที่สำออยน้อยเนี่ย มา 147.3 นะครับก็ลดไป 0.3 นะครับคู่นี้ชอบที่เจ้าเมืองซับนะครับเมืองซับเกียรติทรงฤทธิ์นะครับมวยชอบวันนี้นะครับ4ตัวครับช่วงแรกพิชัยนะครับ9ล้านและก็บัวเขียวนะครับส่วนช่วงที่2นะครับชอบไปที่เจ้าเมืองซับนะครับเมืองซับเกียรติทรงฤทธิ์นะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึกพลังใหม่ที่เวทีราชดำเนินนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยครับ วันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนสวัสดีครับ